เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดดแรง เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ วันนี้เก่งก็จะไปตัดฝรั่งนะคะ ให้ลูกค้า เพราะว่าเดี๋ยวเก่งจะไปส่งอะค่ะผลิตภัณฑ์นะคะ ความงามสวยใสให้กับคุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาฝรั่งติดไม้ติดมือไปด้วย เพราะว่าลูกค้าของเก่งอะค่ะเขาแบบว่าไม่สบายเนาะ แล้วเขากินอย่างอื่นไม่ค่อยได้ค่ะ เขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ไม่ดีอะเซลล์ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคัดเลือกกันนะคะ ว่าเราพอที่จะเอาไปฝากป้าเขาไหมเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าเขาก็รออย่างเงี้ยแดดแรงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าพอที่จะมีตัดให้ป้าเขาได้บ้างหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวเก่งเก่งชอบนะหงเป่าสือรสชาติดี เก่งนะเอาตรงนะอยากเอาไว้กินเองนะ เพราะว่ามันอร่อยอะแล้วก็เวลาเอาไปให้ส่งให้ลูกค้าเงี้ย เก่งก็อยากเอาสายพันธุ์อื่นเนาะเก่งอยากกินหงเป่าสืออะเพราะว่าเขาอร่อยอะเก่งชอบมากเลยแต่วันนี้เก่งก็มีต้นพันธุ์นะต้นพันธุ์เดี๋ยวเก่งจะลงเพิ่มนะ อันนี้เป็นหงเป่าสือ หงเป่าสือ ดูสิ หงเป่าสือ เดี๋ยวเรารอให้แก่จัดกว่านี้อีกหน่อยดีกว่า เอารอให้แก่จัดนะถ้าแก่จัดแล้วมันจะฉ่ำน้ำอร่อยอะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะคะ ไปดูท้ายสวน เพราะว่าวันนี้ฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยค่ะ เก่งบอกได้เลยว่า เป็นฝรั่งสายพันธุ์ที่แบบว่ากินแล้วแบบ คือกินแล้วไม่อยากแบบว่า อยากกินต่อเรื่อยๆอ่ะอยากให้มีกินแบบว่าทุกวันอ่ะ ทุกวี่ทุกวันอ่ะ เพราะว่ามันอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก โดยเฉพาะของเก่งเก่งทำอินทรีย์นี่ ลูกนี้ยัง เขียวๆอยู่เอาไว้ก่อน ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบฉ่ำๆ อยากได้แบบฉ่ำๆเดี๋ยวดูดิคะ ฉ่ำๆของลูกค้า ยัง เอาอีกเอาไว้ก่อน มันได้อีกอ่ะ คือเรายังไม่ต้องรีบตัดตอนนี้ รอให้แก่แบบจัดๆนะรอให้แก่จัดๆก็จะได้อร่อยกว่านี้ ถ้าแก่จัดอ่ะมันก็จะฉ่ำน้ำเลยนะเพื่อนๆอ่ะ เราไปคัดกันเนาะ สักนิดสักหน่อย ไม่ต้องเอาไปหมดอ่ะ เอาแบบว่าพอนิดหน่อยพอประมาณ เนาะ ดูดิ ว้าวว้าวว้าวเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ยังไม่เต็มที่ ยังไม่เต็มที่เลย นี่ค่ะ ที่เราห่อกันเอาไว้นะคะ รอบนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกดอกเยอะเลย แต่เก่งนะเสียวเสียวไม่อยากจะให้ออกช่วงฤดูร้อนอะเพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยฝรั่งอะผิวเขาบางเขาจะสุกแดด พอสุกแดดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีปัญหาต่อความกรอบ นี่ลูกนี้ ลูกนี้เพื่อนๆเห็นไหมแต่ยังแก่ไม่จัดนะ ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะคะ แต่เอาไว้อีก รอให้เขาจำนวนวันเยอะกว่านี้ให้เขาฉ่ำๆแก่ๆเนาะแก่น้ำเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อน ยังไม่ตัดนะแม่ เอาไว้ก่อนนะ อ่ะ เอาไว้ก่อนรอให้แก่กว่านี้นะอ่ะ วันนี้นะฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือเนี่ย เก่งบอกได้เลย ถ้ายิ่งต้นยิ่งใหญ่นะลูกเขาก็ใหญ่ ใหญ่ตามต้น เอาไว้อีก นี่นะคะเพื่อนๆ อ่ะ เราก็ยังไม่ได้เลย ไปเดินดูสัก 3-4 ลูก 3-4 ลูกให้ได้กิโลหนึ่ง ดูสิคะ ได้ไหม ผลนี้ เอาไว้ก่อนอะ อยากให้แก่กว่านี้ ดูต้นนี้สิ ต้นนี้เอาเลยดีกว่า เอาต้นนี้แหละ เอาต้นนี้ละค่ะ เอาต้นนี้ละค่ะ ยังไม่ทันแก่มากอะ เอาไว้อีกหน่อยก็ได้นะนี่ เนี่ยค่ะ อีกนิดหนึ่งก็ได้ นี่ไม่อยากเก็บเลยอะ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะคะ ดูดิ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ดีกว่า ลูกนี้เอาไปไหม เอาไปดีกว่า มันเป็นจุดเนาะ เอาไปเลย เอาไปเลยดีกว่า อ่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ลูกนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาลูกนี้ไปเฉาะใส่กล่องให้คุณลูกค้า แล้วก็รวมกับสายพันธุ์อื่น แล้วให้ลูกค้ากิน แล้วให้เขาดูเอาเองว่าความแตกต่างนะ นี่นะคะ เนาะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก่งจะไปดูสายพันธุ์อื่น แล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้า ถ้ายังไงวันนี้เก่งก็ต้องไปก่อนนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะ กับฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์หงเป่าสือ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่แปลงเฟิ่นหงมี่ หรือว่าซีกัวปาล่า แล้วก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีเนี่ย หงซินปาล่า เฟิ่นหงมี่ ซีกัวปาล่า แล้วก็หงจ้วนสือ หงเป่าสือ รวบรวมเอาไว้ที่บ้านสวนแห่งนี้ 5 สายพันธุ์กับฝรั่งไส้แดง วันนี้เก่งก็ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์ วิถียั่งยืน สวนผสมผลไม้ยืนต้น ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า